แม่ฮักไผสัน
ค่ะ
ฮักพ่ออืมนอนนำพ่อเด้อบ่ต้องมานอนนำแม่เด้อ มากินข้าว
โอ้ กล่องคือสัตว์แต่ว่าเอ้าแมงวันมาแต่ไสนี่
มันมาจากข้างนอก
ผู้ใดท่าปากให้
สวัสดีจ้า พี่น้องจ้ามากินข้าวจ้า
แมงกะละบาผู้ใดท่าปากให้
อู้คือฮ้อนค่ะหันพัดลมตัวใหญ่มาเนี่ยกินข้าว มาจ้าพี่น้องจ้ามากินข้าวนำกันจ้าเพี่ฮ้อนฮ้อนมื้อนี้แดดดีคักๆตากปลาโอ้ยได้ส่งของให้พี่ให้น้องเฮาแล้วดีใจ เคลียร์สิฟ้าวเคลียร์ของ
เอ้ย น่าไปนะพอกินเขาวน้ำเนี่ย
พี่ให้น้องเฮา
โอ้คือท่าปาก ผู้ใดท่าให้
มาจ้ะ
ค่ะบัด
สวัสดีเด้อครับพี่น้อง
พ่อจ๋า
ซื้อลาบมา
ขอมา
เอาผ้า
อ้า
เอาอย่าง พัดลม
ขอโทษขออภัยพี่น้องเฮาเด้อที่ติด
เอาไปเฮ็ดให้มาลุกขึ้นลุกขึ้น
ออเดอร์ไว้ มื้อนี้แดดแล้วมื้อนี้สิเคลียร์ให้ พี่น้องเฮา
เอามา
ก็มีสามสี่เจ้า
พ่อจ๋า
จ้า
แล้วหนูอยากไปข้างแม่
เออกินรถพอกินข้าวข้าเดียว มาพี่น้องกินลาบ อืม ขอบคุณขม อืมครับ
ของพ่อใส่ให้ แม่ใส่บ่เป็น มื้อนี้กินลาบที่ได้มีโชคมีลาภ
อืม อืมไป
เลย
เอา คนน่ะตับ
แม่จ๋า
อืม
เราก็มีสาวสมเล็ก้
โอ คุณ เดี๋ยวแม่ไปเอามาให้
เอาอย่าง
เขาเพิ่นน่ะ เอาบ่
เอา เอ็มสมา เอ็
อืมกิน
เอาน้ำมาให้เนี่ย เอาน้ำมาให้เนี่ย
ไปของพระ
เอาน้ำมาให้เนี่ย
เอาหยัง
อยากตักเนี่ยเดี๋ยวน้ำ
เออ
เดี๋ยวน้ำมาให้เหรอเนี่ย
อย่าเห็นเล่นอย่าเห็นเล่น
เอาเอาไว้ยังไง
เอาไว้ตรงนี้
ไว้นี่บอก
อืม
จ้า
แซ่บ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 
อืมนั่น นี่เฮีย
ลงไปไม่น่าเลย
อืม ใบหัวผ้า
อืม ของพาบ้าน มาพี่น้องมา
ผู้เฒ่ากับป่วยได้อยู่นะ
หายเวลา
เพราะโรงพยาบาล พอแพ้ว่านอกโรงพยาบาล สิส่ง เขาจังหวัด ก็จะไปเยี่ยมมึงไงเงินกับบ่มี
ส่งจังหวัดมื้อนี้ล่ะพี่น้อง ส่ง เข้าจังหวัดมื้อนี้เดี๋ยวโทรไปเมื่อเช้านี้ว่า เมื่อยแล้วก็ความดันต่ำแล้วก็
ต้มมัน
อิหยังนะ
ต้มลูกหมากยัง
อืมว่าปวดหม้องอันนี้ล่ะ
หายที่รักรักงอ พ่อ
เราบ่ได้เว้าหรอกว่าแม่
แปลมาห้านาเนี่ย
แม่ที่อยู่นำเลาน่ะเว้า
พ่ออยากเอาผ้าแบงอยากเอาแบบ ไปเอาแปรงมาไหนแน่
อืมทาแป้งใส่นี่บ่ได้ มันสิลงนี่ แล้วก็ แม่นทุกข์จะแม่นยากพี่น้องเอ้ย
เอา ไม่ได้อยาก
ติด ติดช่วงนี้ละช่วง
เอาน้ำมันหมด
ฝนตกนี่ละขาย ขายของก็ยาก
แม่มาตัวใหญ่นี่ แม่มาตัวใหญ่ ตัวน้อยๆบ่ได้ แม่มา
เป็นตาเสียใจเนาะพ่อป่วยก็บ่มีปัญญาไปเบิ่ง
ว่ายังหนูเสือยัง
ตัว ใหญ่ๆตัวใหญ่
อืม
หายที่ลาสัก คอ
เราอยู่พิจิตรพู้นเดะเราบ่ได้อยู่ชัยภูมิเดะพี่น้อง
แม่ห้าลอ อา
วัง ลุงเสียนั่นเรา แม่จ๋าบอกหนูว่าไงคะ แม่จ๋าบอกหนูว่าไง ถ้าน้ำหกหนูจะเป็นอะไรคะ ฮะ
ว่า ปิดไปปิดไป เป็นน้ำเฮียพี่น้องนั่งบ่ได้เลย เป็นบาปครับ จะ ต้องซักผ้าว่ามัน ฝนตกมาก ถึกแม่น้ำ สมมัว ต้องน้ำ เย็นน้ำ อืม บักพริกบักพริก อืมสมนัว
อุ้ยเปียก
นั่งด้วย <laughs> อยากจะลูกแค่นี้ละ
ฮ้อนสะใจเนาะพี่น้อง มันยามฮ้อนก็ฮ้อนโพดฮ้อนว่า
ตอนนี้เดี๋ยวโทรไปถามแม่แมวแม่แมวว่างจ้ะ
ตกก็ ว่ารอหมอกัน
อืม รอหมอ รอหมอวินิจฉัยบ่
เออรอเขาเขียนส่งไปพิจิตร
ใจบ่ดีเลย
อืม
บ่ดีเลย หัว หัว บ่ดีเลย
จะเป็นเอ็นอุ่นเนาะ
มันเป็นตาเหลียใจเนาะพี่น้องเนาะ
อยู่ไกลครับ ไปไหนก็อยากพาไปเด้ออย่าว่า
เอาขายของ บ่ติดฝนตก มันก็พอได้มันพอมีเงินอยู่ แต่ว่า
มาเรียนน้ำแมวจ้า
มื้อนี้
มาเรียนน้ำแมว
มันติดติดฝนเนาะพี่น้องทั้งค่าออเดอร์พี่น้องแต่มื้อนี้ก็สิพยายามเคลียร์ถ้าเจีย
อืม
มีหยังฉุกเฉิน
อ่ะ อืม
ไม่ต้องบอก
อืม กินนมปะ กินนมปะปอไง
พ่อจ้า
จ๋า
นี่หัวมีพ่อ
อ่ะอ่ะ
นี่หัว ไม่ต้องแก้
บ่กินนมอ่ะให้น้องกิน โอ้ยเผ็ด
แม่ซักอันที่นอนให้อีหลาแล้วเด้เนี่ย แม่ซักที่นอนให้อีหลาแล้ว ซักที่นอนกับผ้าห่ม อีหลาสิไปไส
ล้มเลยนะแม่
เจ้าคนไง เจ้าคนล่างไง เจ้าวูบบ่เฮ้ย
แล้วเนี่ยแล้วเนี่ยนะเออ เราไปตัดกล้วย
เพิ่งคนเป็นโรคหัวใจความบ่
เราเคยเฮ็ดบอลลูนหัวใจ
อืม
เราไปตัดกล้วยแล้วเรากลับมาบ้านแล้วเราแน่นหน้าเอิก
เรา
เขาก็เลยบอกอัน
เราเรา
แม่ที่อยู่นำแหละพาไปแม่เหมียวพาไปหาหมอ วันนี้พอไปแล้วมันมันผัด เทิงน้ำท่วมปอดเทิง
ผู้เฒ่า
เทิงน้ำท่วมปอดเทิงต่อมลูกหมากโต
นี่แหละอยู่ไกลกัน ลูกหลานก็ไปหายาก
อืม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 
พุ่นละ
แม่ฮือคือแม่ฮือนะ
แค่ว่าก็โทรไปถามข่าวเพิ่นตลอดนั่นล่ะ เราเฮ็ดจั่งใด
บางนึงก็ไป ชัยภูมินำแหละไปเผาลุงนำแหละ คันบ่ได้ไปเผาลุงวันนึงก็สิ พอมีเงินเติมน้ำมันไปอยู่
น้ำมันแมงก็เสียแพง
ขนาดเงินเติมน้ำมันบางหันยังได้ยืมเพิ่น ยามทุกข์ก็ทุกข์เด้เนาะพี่น้อง
ว่าไผเหรอ
อีหลี ยามทุกข์นี่ทุกข์ทุกข์เบิ่งแต่เพบ่ค่อยเพบ่ค่อยไปหาผู้ใดดอก เพย้านเขาเจ้าว่า หน้าขี้ทุกข์
เอาที่เขาแม่นจัง
มื้อแลงนี่ล่ะเพจะถูก ลอตเตอรี่ หกล้านก็เอาละเนาะพี่น้อง
เราบ่เห็นตับ
ไปกินเบิด
เจ้
เราคือใส่หน่อยทั้งมื้อนั้น
ตับบดหลายมั้ง นี่เด้
ความเจ็บความเป็นเนี่ยบ่มีครอบครัวใดอยากให้มันเป็นดอกเนาะพี่น้อง แต่ว่ามันเป็นหยังคือมาลงตะอยู่กะซุ่มกะแซงแท้แท้
ไม่เคย
เด็กน้อยกับคนนั้น
ผู้หญิงไม่เคยผู้หญิง
ใส่อีหยังหั่น
ไม่เคย
ไปเอามาใหม่ไปเอามาใหม่ค่ะไปเอามาใหม่
อืมไปเอามามา ไปเอามาก่อนจังแก้
ไปเอามาค่ะ
โอ้ย ไป
ไปพี่น้องลูกข่อยแก้ผ้าแล้วไปก่อนเด้อจ้าพี่น้องจ้าสวัสดีจ้า